ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้าน
สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาท่านมาดูการติดตั้งแผ่น อี พี ดี มวลเบากันนะครับแล้วก็เป็นการติดตั้งแผ่น ประกอบด้วย กาว อี พี ดี แล้วก็ U เสร็จเรียบร้อยแต่ไม่มีการฉาบปูนจะเป็นแผ่นติดแผ่นยิปซัมหรือแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์แทนนะครับลองไปดูนะครับนี่คือด้านในนะครับนี่คือด้านในของผนังที่เรามีการยึดและการติดตั้งนะครับสังเกตว่าการติดตั้งนั้นนะครับระหว่าง U กับ U นั้นนี่ที่เห็นนี้ก็คือ เค บี สี่หนึ่งศูนย์ นะครับแต่ใน U กับแผ่น พี ดี นั้นก็คือการที่ใช้กาว เค บี เก้าหนึ่งศูนย์ ยึดไปเพื่อความแข็งแรงและก็แน่นหนานะครับอ่านี่นี่ความแน่นหนานะครับอันนี้คือจุดที่กำลังจะกรีดเพื่อจะเป็นเดินท่อร้อยสายไฟนะครับอ่าสามารถกรีดได้นะครับกรีดเพื่อเดินท่อร้อยสายไฟสังเกตว่าแผ่น พี ดี นั้นกว้างเมตรยี่สิบครับ กว้างเมตรยี่สิบนะครับความกว้างนี้นะครับความกว้างนี้คือเมตรยี่สิบความสูงหรือความยาวก็คือสามเมตรซึ่งสามารถตัดได้ตามความสูงนะครับระหว่างแผ่นนั้นก็จะยึดด้วย เค บี สี่หนึ่งศูนย์ นะครับระหว่าง U กับ U แล้วก็ เค บี เก้าหนึ่งศูนย์ ใน U กับ แผ่น อี พี ดี นะครับประกอบเข้าด้วยกัน เนื่องจากตรงนี้ก็จะไม่ถึงเมตรยี่สิบเนื่องจากมีการเว้น ช่องประตูนะครับนี่ก็คือติดตั้งนะครับนี่คือผนังด้านในนะครับที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งรอติดแผ่น ยิปซัมหรือแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์มาดูด้านนอกครับให้เห็นนี่ครับเห็นชัดๆว่านี่คือนี่คือแผ่นนะครับนี่คือแผ่น อี พี ดี นี่คือ U ที่เราใส่เข้าไปนะครับที่เห็นว่านี่คือกาวนะครับอ่านี่กาวที่มัน ไหลลงมานะครับกาวที่ไหลลงมานี่คือแผ่นนะครับแผ่น ยิปซัมหรือแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์สามารถเอามาติดนะครับการติดเห็นไหมครับว่า เราก็จะติดสกรูไว้กับที่โครง U นะครับแล้วก็มาติดส่วนนี้ก็เป็นสกรูที่โครงโครง U นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแผ่นรอยต่อนะครับก็สามารถที่จะยึดได้นะครับตรงจุดนี้เราสามารถยึดด้วยกาวนะครับใช้กาว เค บี เก้าหนึ่งศูนย์ ยึดนะครับแล้วก็ไปยึดสกรูอีกแผ่นหนึ่งนะครับนี่คือวิธีการติดตั้งที่สามารถติดตั้งได้นอกจากติดแนวตั้งแล้วนะครับสังเกตไว้นี่เรา ติดแผ่นเป็นแนวตั้งจากบนลงล่างนะครับบางส่วนนะครับสามารถปรับได้นะครับติดแผ่นเป็นแนวนอนเห็นไหมครับติดแผ่นยิปซัมหรือแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์เป็นแนวนอนนะครับเราก็ยึดสกรูซึ่งตรงนี้มีโครง U นะครับจุดนี้ก็ยึดได้เพราะมีโครง U นะครับแล้วก็ไปยึดอีกทีหนึ่งตรงปลายนะครับนี่คือการติดตั้งในส่วนของแผ่น อี พี ดี มวลเบานะครับก็คือการประกอบแผ่น อี พี ดี มวลเบาเข้าเป็นผนังแล้วก็นะครับด้านนอกนี้ก็คือปิดด้วยแผ่นยิปซัมหรือไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับด้านในนะครับก็จะปิดตามหลังนะครับหรือจะฉาบปูนก็สามารถทำได้นะครับนี่คือส่วนหนึ่งของภายในอาคารนี่ครับนี่ก็เป็นส่วนของการกั้นห้องเป็น คลินิกนะครับก็แปลงจากร้านปิ้งย่างนะครับเป็นการกั้นห้องเป็นคลินิกแบบนี้นะครับนี่คือส่วนหนึ่งของการติดตั้งนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็พาท่านมาดูนะครับส่วนหนึ่งนี้ต้องบอกว่าเป็นการทำงานของทีมงาน ช่างแก้วนะครับทีมงานช่างแก้วนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของ ทีมงานคุณวิรยุทธ์หรือคุณโยนะครับที่เป็นสถาปนิกออกแบบแล้วก็กำหนดใช้ในการติดตั้งแผ่น อี พี ดี ช่างแก้วทำที่นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับแต่ช่างแก้วก็ติดตามผ่านทาง YouTube นะครับอ่านะครับนี่ครับนี่คือส่วนที่ใช้นะครับนี่คือน้ำยานะครับน้ำยาประสานนะครับ เค บี เก้าหนึ่งศูนย์ น้ำยาประสานปูนฉาบโฟมนะครับแล้วก็กาวนะครับอันนี้คือด้านนอกนะครับด้านนอกที่ทีมงานกำลังทำกันอยู่นี่คือการติดตั้งนะครับและนี่ก็คือการติดตั้งอย่างที่บอกนะครับ นี่คือกาวนะครับกาว เค บี เก้าหนึ่งศูนย์ กาวต่อเคลือบโฟมซึ่งจะเป็น เอ บี ผสมคือหนึ่งต่อสี่ส่วนนะครับก็ใช้หยอดนะครับหรือบางจุดนี่ครับคือเจาะเนื่องจากมีการย้ายตำแหน่งท่อก็สามารถที่จะตัดแผ่น อี พี ดี นะครับมาอุดแล้วก็ยึดด้วยกาวจากนั้นก็จะทาด้วยน้ำยา เค บี เก้าสองศูนย์ น้ำยาประสานปูนจากโฟมนะครับทาเพื่อเตรียมฉาบซึ่งอันนี้เป็นการฉาบชั้นแรกนะครับฉาบชั้นแรกแล้วก็ติดตาข่ายเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็รอมามาเดี๋ยวก็จะขึ้นฉาบรอบสองนะครับส่วนนี้นะครับก็เป็นทีมของช่างแก้วนะครับที่ฉาบ รอบสองเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กำลังปั่นนะครับซึ่งรอประมาณเขาจะปั่นนะครับเพราะการแตกร้าวของผนังมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับแต่ทุกรอยร้าวนั้นสามารถแก้ไขได้ด้วย เค บี สามสามศูนย์ Hybrid Joint นะครับนี่ครับซึ่งตอนนี้เสียงอยู่หน้างานอาจจะดังนิดหน่อยนะครับนี่ครับก็เป็นการฉาบแต่งส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่านี่คือในส่วนของผนังที่ติดตั้งนะครับเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้ฉาบอันนี้คือส่วนของผนังก็ฉาบชั้นแรกแล้วก็เสริมด้วย ตะข่ายไฟเบอร์อันนี้คือฉาบชั้นสองนะครับแล้วก็หมาดๆกำลังเตรียมที่จะปั่นให้ผิวเรียบนะครับอันนี้คือส่วนของผนังที่ ปั่นเรียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับและนี่คือส่วนหนึ่งของการติดตั้งนะครับระบบแผ่น อี พี ดี มวลเบานะครับของทีมงานช่างแก้วแล้วก็ขอบคุณคุณวิรยุทธ์นะครับที่เป็นสถาปนิกนะครับที่ออกแบบแล้วก็กำหนดใช้ในส่วนของแผ่น อี พี ดี มวลเบานะครับที่ช่างรู้คู่บ้านช่างรู้คู่บ้านนั้นมีจำหน่ายตั้งแต่แผ่น อี พี ดี มวลเบานะครับแล้วก็ ตะข่ายนะครับหรือน้ำยากาวทั้งหมดนั้นเรามีจำหน่ายครบนะครับนี่คือตะข่ายนะครับตะข่ายไฟเบอร์นะครับแล้วก็กาวน้ำยานั้นนะครับ มีจำหน่ายครบพร้อมคำแนะนำแล้วก็เป็นการแนะนำนะครับเป็นการแนะนำในส่วนของการทำงานจริงที่หน้างานนะครับแล้วก็การแนะนำทั้งหมดนั้นเป็นการแนะนำและผมก็ลงไปคลุกคลีจริงที่หน้างานแบบนี้นะครับสำหรับท่านที่ติดตามนะครับก็สนใจวัสดุต่างๆพร้อมคำแนะนำฟรีที่ช่างรู้คู่บ้านติดต่อมาที่เบอร์ผมได้ครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม เก้า สาม ไลน์ แอดสัญชัย ไอ ดี ไลน์ แอด เอส ยู เอ็น ซี เอช เอ ไอ ครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา